สวัสดีค่ะ จากร้านก้องเกียรติเรือนไทยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้เรามาติดตั้งบ้านที่อำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคามนะคะ ตัวบ้านหลังนี้จะมีขนาดกว้าง หก เมตร ยาว เก้า เมตรนะคะ โดย เก้า เมตรนี้จะเริ่มจากระเบียงหน้าห้องนอนที่หนึ่งถึงห้องน้ำนะคะ แล้วก็ศาลาตัวนี้จะขนาดกว้าง สองเมตรห้าสิบ ยาว สองเมตรห้าสิบ นะคะ ค่ะ ชายคาและระเบียงหน้าเราจะทำเป็นไม้ระแนงให้นะคะ เป็นไม้จริงค่ะ ส่วนภายในห้องนอนห้องโถงนะคะ ก็จะเป็นยิปซัมบอร์ดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ หลังนี้ลูกค้าต้องการเอาบันไดลงด้านข้างผนังฝั่งห้องโถงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านบนกันเลยนะคะ ค่ะ เดินขึ้นมานะคะ ฝั่งซ้ายมือเราก็จะเจอกับศาลานั่งเล่นนะคะ ค่ะ ชายคาของศาลาก็จะเป็นระแนงนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นฝ้าหลุมยิปซัมบอร์ดนะคะ ก็จะมีโต๊ะไว้นั่งทานข้าวไว้วางของนะคะ ค่ะ มาฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเจอกับระเบียง แล้วก็เดินเข้ามาก็จะเจอห้องโถงนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องโถงของเราค่ะ ห้องโถงตรงนี้ก็จะกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตรนะคะ ตรงด้านหลังตรงนั้นก็จะมีซิงค์ไว้สำหรับล้างจาน ล้างถ้วยกาแฟนะคะค่ะ เดี๋ยวไปชมห้องนอนห้องแรกกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกของเรานะคะ ห้องนอนห้องแรกจะกรุฝ้าหลุมสี่เหลี่ยมสองชั้นนะคะ หลังนี้ลูกค้าให้ทางร้านติดแอร์มาให้เลยนะคะ ค่ะ หลังนี้ห้องแรกจะพิเศษตรงที่ว่าตรงด้านหน้าจะมีระเบียงเล็กๆ ไว้ตอนเช้า จิบกาแฟชมวิวตอนเช้านะคะ นี่จะเป็นภาพมุมกว้างของห้องแรกนะคะ เดี๋ยวไปชมห้องที่สองกันต่อเลยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะคะ ก็จะลงสีเรียบร้อยแล้ว ห้องนี้ก็จะติดแอร์ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพมุมกว้างห้องที่สองนะคะ ค่ะ ถัดจากห้องที่สองมาตรงด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นภายในห้องน้ำค่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติม สั่งซื้อสั่งจองได้ทาง ไลน์ เบอร์โทร หรือ Facebook ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ